ธรรมมีความลึกซึ้งธรรมจะเป็นว่าเป็นธรรมฝ่ายรูปธรรมก็ได้อรูปธรรมก็ได้อรูปธรรมก็คือนามขันธ์สี่และนิพพานคือเป็นอรูปธรรมคือนามธรรมเป็นหมวดหมวดนะอีกหมวดหนึ่งคือโลกียธรรมหรือโลกุตตรธรรมอีกหมวดหนึ่งเขาเรียกสังคตธรรมหรือสังขารธรรมหรืออสังคตธรรมหรืออสังขารธรรมก็เรียกว่าธรรมทั้งนั้นทุกธรรมทั้งธรรมฝ่ายที่เป็นรูปธรรมหรือฝ่ายวัตถุธรรมหรือฝ่ายที่เป็นนามธรรมล้วนแต่มีกฎเกณฑ์กติกาอยู่ภายใต้กฎถ้าเป็นสังขตธรรมมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปล้วนตกอยู่ภายใต้พระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาโลกชีวิตคือสังคตธรรมชีวิตเราประกอบด้วยกายและจิตกายและจิตก็คือสังคตธรรมเพราะธรรมที่มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งสังคตธรรมมีธรรมฝ่ายที่ไม่มีวิญญาณครองกับมีวิญญาณครองไม่มีวิญญาณครองก็คือความเป็นวัตถุธรรมทั้งหมดคือความเป็นธาตุดินน้ำลมไฟช่องว่างคืออากาศธาตุบางทีเราอาจจะได้ยินว่าธาตุสี่เขาเรียกว่าเป็นธาตุหลักดินน้ำลมไฟมันลึกซึ้งกว่าธาตุทางวิทยาศาสตร์ที่เราเรียนนะสัมผัสโต๊ะแข็งเนี่ยคือธาตุดินปรากฏน้ำเป็นไงเกาะกลุ่มยืดหยุ่นนี่คือธาตุน้ำธาตุไฟร้อนเย็นภายในร่างกายเรามีความอดอุ่นมีความเย็นเผาผลาญอาหารไฟเผาผลาญอาหารลมเป็นไงลมหายใจเข้าออกลมเข้าลมออกลมหมุนเวียนลมความเคลื่อนไหวร่างกายนี่คือธาตุสี่ดินดินคืออะไรตับปอดหัวใจลำไส้กระดูกเอ็นใช่ไหมมากมายก่ายกองน้ำน้ำมูกน้ำลายน้ำเหลืองน้ำหนองอะไรสารพัดคือเป็นน้ำไฟเป็นไงไอความร้อนอุณหภูมิลมหายใจเข้าออกไหมนี่คือเราประกอบด้วยธาตุสี่และช่องว่างคืออากาศธาตุพอมีวิญญาณครองก็คือมีจิตละจิตคือธาตุรู้จะได้ยินคำว่าธาตุหกนี่ไงธาตุหกนี่ดินน้ำลมไฟอากาศธาตุและวิญญาณธาตุเพราะนั้นเราที่นั่งอยู่ตรงนี้มีธาตุหกสังขารธรรมเป็นการประชุมรวมของธาตุทั้งหกนี้จึงเป็นชีวิตส่วนกายและชีวิตส่วนจิตหรือจะมองในแง่ของความเป็นอายตนะจิตอายตนะอารมณ์ที่เมื่อกี้ผมพูดเกริ่นในตอนต้นจิตคือธรรมชาติที่รู้อายตนะคือช่องทางอารมณ์คือสิ่งที่ถูกรู้อายตนะภายนอกอายตนะภายในจิตรู้แจ้งอารมณ์ทางตา ความรู้อารมณ์ทางตาวิญญาณจักขุวิญญาณจิตธาตุรู้ทำหน้าที่ทางอายตนะภายในคือประสาทตาอายตนะภายนอกคือรูปคืออารมณ์รู้อารมณ์ทางตาคือรูปจึงเรียกว่าความรู้แจ้งอารมณ์ทางตา หูก็คือเสียงจมูกคือกลิ่น ลิ้นคือรสชาติต่างๆกายคือเย็นร้อนอ่อนแข็งสัมผัสทางกายเขาเรียกสิ่งที่ถูกสัมผัสคืออารมณ์และธรรมารมณ์คือสิ่งที่รู้ได้ด้วยใจโดยที่ไม่ต้องผ่านตาหูจมูกลิ้นกายคือประสาททางตาประสาททางหูประสาททางลิ้นประสาททางกายตอนเนี้ยท่านนึกถึงบ้านได้เลยไหมนึกได้หรือความฝันนี่เขาเรียกธรรมารมณ์คือสิ่งที่ถูกรู้โดยที่จิตรู้โดยที่ไม่ต้องอาศัยตาหูจมูกลิ้นกายคือประสาทสัมผัสทั้งห้าคือรับรู้ได้โดยตรงเนี่ยตรงนี้เขาเรียก mechanism of life คือกลไกของชีวิตทุกชีวิตจะต้องมี จิตอายตนะอารมณ์นี่คือความเป็นรูปธรรมและนามธรรมนี่คือการประกอบมาเป็นชีวิตของพวกเราทุกคนนี่แหละที่นั่งอยู่ที่นี่นี่คือกลไกของชีวิตนะหรือจะมองในฐานะความเป็นขันธ์ห้าขันธ์คือกองกายกับกองจิตคือความเป็นไปรูปขันธ์อวัยวะน้อยใหญ่ระบบหัวใจและหลอดเลือดระบบกล้ามเนื้อโครงสร้างโครงกระดูกระบบทางเดินอาหารจากปากลงไปจนถึงหลอดอาหารจนถึงลำไส้น้อยลำไส้ใหญ่กระเพาะอาหารทวารทั้งหมดพฤติกรรมการแสดงออกนี่คือรูปขันธ์ทั้งหมดความรู้สึกสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ความจำได้หมายรู้นี่เลยว่าสัญญาจนความนึกคิดปรุงแต่งทั้งหลายแหล่ที่เกิดขึ้นความรับรู้อารมณ์ต่างๆทั้งหมดเนี่ยก็คือขันธ์ห้าขันธ์สี่ก็คืออะไรเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอันนี้เป็นนามขันธ์เป็นนามธรรมส่วนกายเป็นรูปธรรมเพราะฉะนั้นพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้มีความเป็นธาตุเป็นองค์ประกอบประชุมกันของธาตุทั้งหกเป็นการประชุมกันมองในมิติของการฟังก์ชันคือการทำหน้าที่ของจิตอายตนะและอารมณ์เป็นการประชุมและทำงานร่วมกันของกายและจิตคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่คือชีวิตของเรานี่คือความรู้ความเข้าใจที่พระพุทธศาสนามีให้นี่คือ วิทยาศาสตร์ทางจิตตราบใดที่เรายังมีความเป็นอัตตาตัวตนตราบนั้นเรายังอยู่ฝ่ายโลกียะคือฝ่ายที่ยังเกี่ยวข้องกับความเป็นไปของวัฏสงสารทุกข์กับสมุทัยทุกข์คือผลปรากฏในอริยสัจเกิดเพราะมีสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์คือตัณหาอุปทานมานะทิฏฐิเมื่อเกิดอัตตาจึงเกิดความเป็นภพชาติจึงเกิดภพภูมินี่ไงตัวตนอัตตาถ้าคุณทำกรรมดำทุกขติก็คืออกุศลกรรมผลก็คืออกุศลวิบากถ้าเต็มไปด้วยโมหะก็เป็นเดรัจฉานเป็นไปด้วยความกลัวก็เป็นอสุรกาย เป็นไปด้วยความโลภก็คือเปรตเป็นไปด้วยความโกรธโทสะนรกคือไฟกรรมขาวสุคติมนุษย์คือมีศีลห้าเทวดาศีลห้าบวกด้วยคุณธรรมด้านหิริโอตตัปปะความละอายเกรงกลัวต่อบาปก็เป็นเทวดาเป็นเทพถ้ารูปฌานก็เป็นรูปพรหม16 ชั้นอรูปฌานก็เป็นอรูปพรหม4รวมแล้ว3ภพกามภพรูปภพอรูปภพ31ภูมินี่คือยังมีความยึดมั่นถือมั่นความเป็นอัตตาตัวตนตราบนั้นไม่ว่าจะดีก็ตามหรือชั่วก็ตามก็ยังอยู่ในวังวนของวัฏสงสารถามว่าใครเป็นผู้ลิขิตไม่มีใครลิขิตพุทธเจ้าไม่ใช่เป็นผู้สร้างวัฏสงสารไม่มีพระเจ้าองค์ไหนที่สร้างวัฏสงสารเพราะแม้แต่พระพุทธเจ้าและแม้แต่พระพรหมและเทพก็อยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ของกฎแห่งกรรมแต่พระเจ้าเหนือกรรมดำและกรรมขาวแล้วเพราะท่านเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานคือกรรมที่เหนือบุญและบาปแล้วจึงพ้นไปจากวัฏสงสารไงพุทธเจ้าจึงตรัสว่าสัตวโลกทั้งมวลล้วนไหลไปสู่นิพพานเพราะสัตวโลกทั้งมวลล้วนปรารถนาสุขไม่ต้องการทุกข์ถ้าวันเมื่อไหร่ที่เขารู้ว่าอะไรคือบรมสุขเขาจะต้องวิ่งไปหาแต่ถ้าเขายังไม่รู้เขาก็ยังอยู่ในวังวนของดีและชั่วแต่เมื่อเข้ามาถึงว่าโอ้ชีวิตนี้เราเลือกได้ว่าจะเหนือทั้งดีและชั่วพ้นไปจากวัฏสงสารเป็นบรมสุขคืออริยมรรคมีองค์8คือมัชฌิมาปฏิปทาคือศีลสมาธิปัญญาคือหนทางที่เรียกว่ามรรคฝ่ายโลกุตระอนัตตานี่คือนิโรธะคือนิพพานพ้นจากทุกข์ทั้งปวงกรรมไม่ดำไม่ขาวและมรรคนี่คือหนทางละพุทธเจ้าคือผู้ที่เข้าถึงและนำหนทางที่พระองค์เข้าถึงความพ้นทุกข์พ้นไปจากวัฏสงสารมาบอกกล่าวพวกเราก็เป็นอนุพุทธะผู้เดินตามรอยบาทพระศาสดาถ้าปรารถนาที่จะเข้าถึงซึ่งมรรคผลนิพพานไม่ต้องกลับมาเกิดเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารอีกก็ต้องเข้าสู่อริยมรรคอันมีองค์8นี่คือทางเลือกที่พุทธศาสนามีคำตอบอยู่ที่เราเราจะเลือกไหมไม่มีใครบังคับใครได้ดูตรงนี้มีคำถามไหมอาจารย์ผมว่าอาจารย์คงถามไปแล้ว <laughs> ก่อนตอนต้นใช่ไหมที่ว่าในไตรภูมิพระร่วงอะไรทั้งหลายแหละไม่มีใครสร้างพวกเราแต่ละคนเนี่ยคือผู้ที่สร้างภพชาตินะกรรมของเราแต่ละคนเนี่ยเป็นผู้สร้างวัฏสงสารต้องเข้าใจก่อนนะก่อนที่จะไปอุบัติความเป็นภพชาติคือที่อยู่ของสัตว์ทั้งหลายแหล่เนี่ยภพชาติคือที่อยู่ของสัตว์เนี่ย จุดเริ่มต้นมันอยู่ที่คุณภาพของจิตเราก่อนนะภพชาติทางจิตนะคือเหตุนำไปสู่ภพชาติที่อุบัติขึ้นในความเป็นไปของกรรมซึ่งทำแล้วด้วยจิตของท่านว่าจะเป็นกรรมดำหรือกรรมขาวนะเพราะนั้นทุกท่านเนี่ยสร้างภพชาติด้วยตัวท่านเองนะระดับจิตหรือคลื่นจิตที่เสมอกันก็จะไปอุบัติในระดับของความเป็นภพชาติเดียวกันนะจิต ระดับโทสะจิตขณะนี้เป็นไฟคนโกรธทุกคนที่โกรธเหมือนกันหมดด้วยและคุณภาพของจิตอันเดียวกันนะใช่ไหมคนจนคนรวยโกรธโกรธเหมือนกันคุณภาพจิตโกรธคืออะไรเล่าร้อนเป็นไฟเหมือนกันนะเพราะจิตระดับนี้คืออะไรตกนรกและถ้าตายไปกับจิตในขณะที่โกรธเป็นไงภพชาติของความเป็นนรกก็อุบัติขึ้นทันทีและคนที่ระดับเดียวกันก็จะไปอยู่ในที่เดียวกันถ้าเราว่าด้วยคลื่นของจิตกระแสของจิตระดับจิตระดับเดียวกันก็จะไปอุบัติเกิดขึ้นในภพชาติระดับเดียวกันไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนไทยคนยุโรปคนอเมริกาคนญี่ปุ่นถ้าโกรธโกรธเหมือนกันถ้าตายในระดับที่โกรธก็ไปอยู่ที่เดียวกันนะนี่คือหลักของกรรมและวิบากของพุทธศาสนา